สวัสดีสมาชิกนะครับ มีรถสวยๆใช้งานมาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ ชุดแต่งรอบคัน TRD ครับกับ Toyota Yaris นะครับ มือเดียวป้ายแดงเครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับ ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชุดแต่งงามๆมาเลยนะครับ คันนี้ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ สีขาวสวยๆ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบาย ไม่ใหญ่ไม่โตกระทัดรัดใช้งานคล่องตัวแน่นอนนะครับ นี่เลยครับชุดแต่ง TRD สวยๆนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากได้ยาริสใช้งานนะครับ มาดูได้ครับ สีขาวๆ ไม่เคยแต่งซิ่งนะครับ คันนี้มาดูได้เลยครับ โดยรวมถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ กับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสอง คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ห้า ประตูสวยๆ ทน อึดถึก แล้วก็ประหยัดน้ำมันครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ สวยสภาพนี้นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ มาชมดูได้นะครับ ผ่อน สามพันห้าร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ หก ปี รถสวยภายในเป็นเบาะหนัง เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ นี่เลยครับ ภายในเบาะหนังนะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกติ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย เราคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากนะครับ สมาชิกพิจารณากับความชอบและงบประมาณนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้นะครับ มีบริการจัดส่งให้ได้ด้วยครับ รถสภาพครบสวยงามแบบนี้นะครับ ราคาสภาพน่าจับจองเอาไปใช้งาน หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาได้เลยครับ เอกสารดีเครดิตดี รอรับรถไปใช้งานได้เลยนะครับ สวยสภาพดีมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนเลยครับ คันนี้สีสวยเต็มชุดแต่งรอบคัน ไมล์แท้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ยาริส Airbag เอ บี เอส นะครับ รถโดยรวมเรียกว่าสวยนะครับ เอาไปใช้งานกันเลยนะครับ ที่เหลือสมาชิกชอบสนใจมาดูได้มาขับได้ครับ ดูไม่เก่งคัดไม่เป็นเราคัดเราเช็คให้เรียบร้อย มาเลยครับ มาเลยครับ รถสวยๆเน้นใช้งานนะครับ เอาไปอำนวยความสะดวกเดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอด ที่สำคัญคือทนมากๆครับรุ่นนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ Toyota Yaris ปี สองพันสิบสอง มือเดียวป้ายแดงนะครับ